ครับสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบอร์สุผู้สุคนเด้อมื้อนี้มาพบพ้อกับซองสาวลาวอุดมไซคือเก่ามื้อนี้สาวไลมาอยู่ แถวถนนเยาวราชเนาะทุกคน ซึ่งสาวไลก็บ่ได้มาคนเดียวเนาะแต่ก็มากับ อ้ายพวกหมู่นี่แหละทุกคนน้ำหมู่แล้วก็น้ำอ้ายนั่นแหละเนาะทุกคน
คุ้มเลยก็ว่าได้
เดี๋ยวเราสิมาสัมภาษณ์เพิ่นเนาะซึ่งเพิ่นก็สัมภาษณ์กันอยู่เนาะเฮาสิไปถ่ายว่าเพิ่นมีความรู้สึกจังไดกับประเทศไทยเนาะเดี๋ยวเฮาไป
ถนนเยาวราช มีโซนหนึ่งเขายังไปบ่ทั่ว ฟังทางนั้นก็ยังมีอีกนะแม่นฟังทางนั้นก็ยังมีแล้วก็โซนทางนี้ก็มีอีกโซน
ฟังนำกันเนาะ เออ
แม่นแม่นแม่น
หนึ่ง แต่โซนทางนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นตลาดยามมื้อเช้า
บ่
แม่นเพราะว่า
แต่คนก็ยังหลายเนาะ
แต่คนยังหลายเพราะว่าเข้ามาถ่ายรูปมาเซลฟี่กันเนี่ย
เพิ่ นบอกว่าประเทศไทยนี่บ่ยอมรับหลายเชื่อบ่เชื่อหรือยังไม่ยอมหลับไม่ยอมนอนเบิดมื้อเบิดคืนก็เบิ่งเอาติ
แม่นนะเด้ ตลอดคืนเลย
เนาะ
การเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานของเขาหรือว่า
เป็นเมืองท่องเที่ยวเลย
ว่า
และอีกอย่างหนึ่งถนนหนทางก็แบบว่าสะอาดสะอ้างนะ
เนาะเพิ่นก็จัดระบบระเบียบเด้
ขนาดคนหลายเห็นบ่เนี่ย คนหลายขนาดนี้ทั้งๆที่ถนนหนทางต้องเปื้อนหรือว่ามีขยะมีขยะขเหยื่อแม่นบ่ล่ะ
อืม
แต่ว่านี่บ่มีเลยเห็นบ่มันจะมีเจ้าหน้าที่เขาหรือว่าคนที่ดูแลแม่นบ่เขาจะเก็บกวาดหน่วยงานของเขาเขาจะมา
แม่นหน่วยงาน
เบิ่งตลอดชั่วโมงทุกชั่วโมงเลยก็ว่าได้นะ
ดีบ่เจ้าว่าดีบ่
ดีสุดยอดแฮงเลยเนาะ
สุดยอดเนาะ
ดี
เป็นจังได๋ความคิดของเจ้าบ่เจ็บ
ดีแรงแล้วก็
เออแต่ถามบ่เจ็บเนี่ย
ดีแรงแล้วก็เห็นบ่แบบว่าชาวต่างชาติจั่งว่าไอ้หลงใหลในไอ้
ความเป็นไทย
ความเป็นไทยเนาะ ว่าความเป็นไทยแบบว่าไทยนี่มันเป็นแบบว่ามีเอกลักษณ์ของตัวเองเนาะอย่างเช่นเป็นอาหารการกินหรือว่าเป็นเสื้อผ้า ใส่ห่มนี่มันจะเป็นแบบว่าลายไทยอะเป็นเอกลักษณ์ของ
นี่เออแม่นเด้
ชาติไทยเลยเดะครับ
แม่น คันว่าเป็นชุดไทยก็ถือว่าอันดับหนึ่งเลยเด้
เออ
ต่างชาติจะชอบมากชุดลายช้าง
สุดลายสร้าง
ใช่ ลายช้าง
ชุดไทยนี่ก็สุดยอดเนาะ
แม่น
ชุดลายช้างเขามักแฮงเด้
งามงามครับอีหลีพี่น้อง
เห็นบ่สุดลายช้างทุกคนที่ว่าย่าง
เป็น ช่วงหนึ่งเป็นไอ้นั่นเด้เป็นซอฟต์พาวเวอร์เด้
ที่ มาหลิ้นมาหยังเยาวราชสิมีคนต่างชาติใส่
เห็นเลยเนาะ
เป็นที่นิยมเลยเนาะเขามักเนาะ
เห็นเลย เป็นเอกลักษณ์ของ
ก็คนจีนเนาะเขามักเนาะแล้วก็
ขนาดชุดนักเรียนไทยคนจีนชาวต่างชาติเขายังเอาไปใส่นะเขายังใส่เซลฟี่เห็นบ่
เออ แม่น
เห็นบ่ตอนขาวๆตอนนั้นนะบ่
แม่นๆ
เขาใส่ไปเที่ยวไปอะ
เขามักนะแบบว่ามันงามหั่นน่ะเขาใส่ไปเที่ยวใส่รีวิวอย่างนั้นน่ะ งามนี่แหละอ้ายเนาะ
นี่ก็ถามมาลีนี่ก็เป็นครั้งแรกสองหนุ่มบ่ที่ได้มาสัมผัส
แม่นเป็นครั้งแรกเลยเนาะ
อ้ายก็ครั้งแรกคือกันได้ที่
ตื่นเต้นเว้า
คำเยาวราชเยาวราชน่ะก็อยากเห็นอยากมาสัมผัสอ้ายก็บ่คิดว่าคนสิหลายสิแน่นปานนี้นะย่างจนบ่ได้แบบว่าโอ้โฮมันจะอลังการอะไรขนาดนี้นะแบบ
เป็นครั้งแรกเลย
นี่คือความเป็นจริงพี่น้องเราก็อยากถ่ายทอดให้พี่น้อง
แม่นแม่นแม่น
ได้เบิ่ง เสียงเพลงก็ดังไปหน่อยเนาะติดลิขสิทธิ์บ่เนาะคลิปข้อยเนาะ
นี่แหละเนาะพี่น้องเนาะก็คืออยากให้ทุกคนได้มาเห็นมาเบิ่งนำกัน
นี่เนาะอ้ายเนาะ
เดี๋ยว
ความสวยงามของเมืองไทย
อีกจังหน่อยพี่น้องเอ้ยบ่าวที่พ้นกสิลาท่านผู้ชมไปก่อนเพราะว่าตอนนี้รถหลายแห้งแล้วพี่น้องเนาะสองหนุ่มมันก็รู้สึกว่า อยากไปเล่นไปเที่ยวแล้วเพิ่นว่า
คอแห้งคอแห้งอ่ะอยากกินน้ำ
คอแห้งบ่อยากกินน้ำบ่ ก็ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจเนาะพี่น้องว่าจาใดที่บ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยนะครับขอขอบคุณนะครับประเทศไทยหรือว่าแผ่นดินไทยนะครับที่มีสถานที่สวยๆงามๆที่ได้มาถ่ายทอดเรื่องราวดีๆนี่ให้พี่ให้น้องคนมาเฮาได้เบิ่งแล้วก็
เอาเติมพลังก่อนนะ
ทั่วโลกเนาะพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็ ฝากพี่ฝากน้องไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามสองหนุ่มเนาะพี่น้องเนาะฝากช่องของสองหนุ่ม
อันนี้ก็รถตุกๆเนาะหรือว่ารถแจมโบ้นั่นเองเนาะทุกคน ก็คือสิมาจอดท่าลูกค้าเนาะ สะดวกสบายในการเดินทางแล้วก็ไปมามองนี้เนาะ ถนนเยาวราชโอ้โหแบบ ก็คือว่านั่นแหละเนาะการจราจรก็สะดวกสบายและนักท่องเที่ยวเพิ่นก็มาเข้ามาเรื่อยๆเนาะ เขาอยู่ฮอตตีหนึ่งพุ่นได้ทุกคนเขามาถ่ายรูปมาเซลฟี่เนาะเบิ่ง ขนาดนี้อย่างประมาณ3 ทุ่มเกือบ4 ทุ่มแล้วทุกคนแต่ว่าคนก็ยังเต็มถนนเลย
ผ่านสองคนสองหนุ่มลาพี่ลาน้อง
อันนี้ก็จะเป็นถนนใหญ่แล้วที่สาวไลรีวิวให้เบิ่งนะก็จะเป็นถนนใหญ่เลยเนาะแต่ว่า ฝั่งนี้ก็จะเป็น ซอยบ่ทุกคนเป็นสิเข้าซอยเนาะ ก็จะเป็นซอยอันนี้เลยเนี่ยเห็นป้ายมา แต่ว่าในซอยเนี่ยก็มีคนหลายขนาดเนาะบ่แตกต่างหยังกับถนนใหญ่เลยทุกคน
อันนี้หนูซื้อไม่ได้ สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี
ร้านคอกร้านค้าก็คือ หลายขนาด ตามถนนหนทางเนาะ
เอาไหม ไม่ ดันกันได้ว่าไม่ ขามันหัก
เห็นบ่ ชาวต่างชาติ โคตรหลายเลย โอ้
ไม่ได้จ่ายไม่เป็นไรว่าต้องจ่ายไหม
<laughs> เบิ่งฟังพุ่นกะ ส่วนมากก็สิมีร้านค้าแบบต่อๆกันร้านน้ำร้านขายผลไม้แล้วก็ ร้านน้ำต่างๆแล้วก็ ร้านกับข้าวนะทุกคนส่วนมากเขาสิมาซื้อของกินแล้วก็เดินถ่ายรูปเนาะก็เป็นดีอย่างหนึ่งเนาะเขาค้าขายดีเนาะก็เป็นการเรียกลูกค้าให้ มีลูกค้าเข้าร้านหลายๆเนาะทุกคน ก็อันนี้ก็ดีคือกันเด้ทุกคน จากถนนที่เงียบเหงานะที่ว่าชาวไร่เบิ่งใน เฟซบุ๊กหรือว่าโซเชียลเนาะจากถนนที่บ่เคยมีลูกค้าแบบเนี้ย
ใช้ว่าหมองลานน้ำ
ต้องกลายเป็นที่นิยมของนัก ท่องเที่ยวเนาะ สุดยอดเลย เฮาสินั่งรถเมล์ไปก็ฮอดเนาะหรือว่านั่งแท็กซี่นั่งตุ๊กๆหรือว่าสามล้อนี่ไปก็ได้เนาะโอ้หรือว่าเฮาสินั่ง รถไฟฟ้าใต้ดินก็มาฮอดอย่างสะดวกสบายเลยทุกคนมาจุดนี้เนาะ ว้าฝั่งคุณก็คือคนแบบ ล้นลอยลายแห้งทุกคนโอ้โห ฝั่งนี้ก็เส้นเก่าแบบสุดถนนเลยอันนี้นะ คนเดินนะโหก็สิเอาไว้แค่ ทางเดินรถเนาะทางแล่นรถเนี่ยก็สิแบบไว้น้อยหนึ่งเนาะทุกคน อีกอย่างก็สิเปิดถนนคนเดินเนาะโอ้โหแบบสุดยอดเลยความ คิดของเขาเนาะ ให้นักท่องเที่ยวเข้ามาหลายๆเนาะ เปิดถนนหนทางให้เป็นทางเดินคนเนาะ ความงามนะ เอาคลิปนี้จังได้เซาไรก็ขอจบเพียงส่ำนี้จังไดก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้แหน่เด้อทุกคน